สาลามโมะไรกุมวัวเรามาตุ้นรอว่าบอรกาโต้ Hello everyone เป็นไงบ้างคะคิดถึงครูกันไหมคะครูคิดถึงเด็กๆจังเลยหยุดอยู่บ้านนานหลายวันนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะคะเรียนผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ,ะเดี๋ยวเด็กๆ,ๆเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ Open your book on page 139 Lesson 10 Book club listen and say ฟังและพูด Mark speak What do you do in your free time? And speak I like reading books. Mark speak Hmm that's interesting hobby I like reading books too. Paragraph B. นะคะ Mark speak What kind of stories do you like? And speak I like animal stories Mark speak I like funny stories and adventure stories See huh? and speak Oh here's comic book Lisa read this one Mark speak what did she say about it? And speak she said it was really funny ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ number one adventure adventure การผจญภยัย number two adventure story adventure story เรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับการผจญภยัย number three animal story animal story เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ Number ข boring boring ที่น่าเบื่อที่ไม่น่าสนใจ Number 5ห้า shy shy เด็กลูก Number ข cold cold ไข้หวัด Number 7. comic book comic book หนังสือการ์ตูน Number 8. detective story detective story เรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน number 9 fairy tale fairy tale เทพนิยาย number 10 funny funny ตลกขบขันหน้าหัวเราะ number 11 funny story funny story เรื่องตลกขบขัน number 12 ghost story ghost story เรื่องเกี่ยวกับผี number 13 i c e l a n d Iceland เกาะ n u m b e r 14 love story love story เรื่องเกี่ยวกับความรัก n u m b e r 15 pirate pirate โจรสลัด n u m b e r 16 review review ทบทวนบทวิจารณ์ Number 17 scary scary น่ากลัวน่าตกใจ n u m b e r 18 space story space story เรื่องเกี่ยวกับอวกาศ Number 19 treasure t r e a ทรัพย์สมบัติสมบัติการสอนเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านตามแล้วก็ท่องคำศัพท์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมทําแบบฝึกหัดด้วยนะคะเด็กๆเ,เมื่อทําแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็ส่งมาตามรายละเอียดที่คุณครูได้แจ้งไว้ข้างคลิปนะคะตั้งใจทํานะคะขอให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขบ๊ายบายสลามอะไรกุมวะรอมาตุลลอวะบารากาตุ